สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม FIFA 22 ในโหมด Player Mode เหมือนเช่นเคยนะครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ก็ตอนนี้ทางโมนาโกก็แข่งไป 29 นัดแล้วนะครับ ก็จะหมดซีซั่นแล้วนะ นี่ครับ เหลือประมาณ 2 เดือนนะครับ จะหมดซีซั่น ก็จะมีบอลถ้วยอีกนะครับ ก็อันนี้แข่งเป็นรอบชิงนะ เดือนหน้านะครับ มา ส่วน EP นี้เราก็จะเล่นทั้งเดือนเลยนะ นี่ 5 แมตช์นี้เลยนะครับ 2 แมตช์นี้ผมจะ skip นะครับ แล้วก็มาเล่นเงิน 3 แมตช์นี้นะ ตอนนี้ตารางคะแนนก็เรามี 70 แต้มเลยนะครับ เล่นไป 29 นัดเองนะ ส่วนทั้ง 2 ทีมก็เล่นไป 30 นัด มี 65 กับ 64 นะครับ ปารีสมี 64 นะ ถ้าเราชนะอีกเกมเราก็จะทิ้งห่างได้เยอะอยู่นะครับ ก็มีโอกาสได้แชมป์สูงมากนะในลีกเอิง จะเป็นแชมป์แรกหรือเปล่าของริชาร์ดก็รอดูนะครับ ไป เกมต่อไปเราก็จะไปเจอกับทาง FC Met กันเลยนะครับ อยู่อันดับที่ 16 นะตอนนี้ ไปเดี๋ยวผมตัดเป็นไฮไลท์นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ let's go ก็จบเกมไปแล้วนะครับ เกมแรกก็ชนะไปนะ2-1นะครับ แล้วก็เกมที่ 2 ก็เสมอไปนะครับ ก็เกมต่อไปเราก็จะมาเจอกับเลนเนสนะครับ แล้วก็เล่นอีก 3 เกม เล่นอีก 2 เกมนี้นะ นี่เล่น 3 เกมนี้ก็จะจบ EP นี้นะครับ แล้วก็ EP หน้าก็น่าจะจบซีซั่นแล้วแหละ ไป เดี๋ยวไปดูเกมกับเลนเนสกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่อันดับ 1 เหมือนเดิมนะ มาครับผมเราก็มาถึงสนามของทางเลนเนสนะครับไม่รู้ชื่อสนาม
Hello everyone and welcome.
ชื่ออะไรนะ
What we can't complain about today is the weather.
ก็ เลนเนสเป็นเจ้าบ้านนะครับโมนาโกก็
Absolutely perfect playing conditions.
มาเยือนนะ
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner Stuart Robson.
มา ดูกันเลยนะครับ ก็ถ้า ชนะก็จะทิ้งห่าง ก็น่าจะได้อันดับ 1 นะ ครับ ถ้าไม่
And coming up, live action from Ligue 1, technically speaking, one of the finest leagues in the world.
พลาดแบบจริงๆ อะนะ ก็ต้อง ทำเรตติ้งให้ได้ถึง 7.5 นะครับ พอ
It is Rennes up against Monaco.
จ่ายบอลสำเร็จ 65% นะ
Yes, thanks as always, Derek.
แล้ว involvement อะไรเนี่ยอ๋อ
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
ยิงได้ 2 ลูกหรือ
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
แอสซิสต์ 2ลูกนะ ครับ ไป เดี๋ยวไปดูเกมกับเลนเนสกันเลยครับ Let's go มาเป็นฝั่งโมร็อกโกเปิดเกมเริ่มบอลก่อนนะครับเปิดบอลเริ่มเกมดีเปิดเกมเริ่มบอลอะไรวะ เปิดเข้ามายังไงอุ้ยได้มงโอ้โหเขาเซฟไปได้ยังโอเคอยู่อย่างน้อยก็ได้มงนะครับ ได้บอลอุ้ยได้ยิงไกลโอ้โหชนเสา หรือชนคานไม่รู้นะครับตะกี้แต่ไม่เข้านะ คามาวิงก้า ล่างว่างอีกแล้วผมต้องไปบังโอ้โหบังไม่ทันยังไงได้ยิง
Well, whatever way you slice it, a long, long way from the target, Stuart.
ดีไม่ตรงกรอบนะครับลูก นี้ใครอะ โดคู
Well, a lack of technique and composure there.
ก็ได้ยิงด้วยซ้ายไปนะ ครับ วอลเล่ไปแต่ไม่ตรงกรอบนะ
That's a bad miss.
มาแล้ว ริชาร์ดโอเคสไลด์ไม่โดนก็สวยสิครับไป ยังไง คามาวินก้า บังไว้อยู่ เพื่อน ได้เปล่า ได้สักคนไหมนี่ ขึ้นก่อนได้ครับอุ้ยได้ยิง
Oh, terrific save from the keeper.
หาช่องยิงจน ได้นะเพื่อนแต่
Well, that's just a wonderful save.
ก็
How did he stop that?
โก เขายังเซฟไว้ได้อยู่นะ คามาวินก้าก็ยังอยู่เรนเนสนะครับก็ยังไม่ได้ย้ายนะ แต่ตัวจริงเขาย้ายไปแล้วแหละเขาย้ายไปเรอัลมาดริดแล้วนะครับ เป็นลูกเปิดมุมของทางเอสโมนาโก มาเปิดเข้ากลางโอ้โห อุ้ยได้ยิงไกลโอ้โหเซฟไว้ได้อีกแล้วโกเขาทดเวลาเกินมาตั้ง3 นาทีแล้วเหรอ โอ้โห ก็ลูกนี้ได้ตวัดยิงนะครับก็เซฟไว้ได้เหมือนเดิมนะ ก็หมดเวลาไปนะครับ
And there it is, the half-time whistle.
ทางเรนเนส ก็เสมอกับทางเอสโมนาโกอยู่นะในครึ่งแรก 0-0 อยู่นะครับ ก็มีจังหวะได้ยิงช่วงท้ายๆนะ ก็ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยได้ยิงกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะ Let's go เป็นเปิดมุมทางเรนเนสเปิดเข้ามา อุ้ยได้มงอุ้ยชนเสาโอ้โห ก็เกมนี้ได้ลูกเปิดมุมกันหลายไอ้โอ้โห ได้ยิงไกลอีกเกมนี้ก็ได้ลูกเปิดมุมกันนะครับ ก็มีโอกาสทำประตูนะลูกเปิดมุม มาจากเข้ากลางมาก่อน โอเคเอ้า ยังได้อยู่อุ้ยได้ยิงอีกแล้ว ดีโกยังเซฟได้เหมือนเดิมนะครับ
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
เกมนี้โก เซฟยับๆเลยนะทั้งสองฝั่ง จ่ายบนโอ้ พลาดผมพลาดเอง ยังไงเอ้าหลุดมาเฉยโอ้โหชนคาน
Moment because the referee has pointed to the spot.
เอ้าจุดโทษเห รอ
Penalty coming up.
ตอเรล่าไปสไลด์โอ้โหใบแดงด้วยตอเรล่า
He's off, Stuart.
ทำ ยังไงล่ะทีนี้
Well, this could be the defining moment in the game. It's a silly challenge, you have to say.
ไปสไลด์ เขาเฉยเลย แต่เขาก็ยิงชนคานไปแล้วนะ โดนใบแดงโดนจุดโทษด้วย เรียบร้อยไหมเนี่ยเกมเนี้ย มาใครเนี่ยสังหารจุดโทษ เขาชื่ออะไรคนนี้
Can he make it 1-0?
มาแล้ว ยิงโอเคดีโกยังเซฟได้สวยครับ
Saving it.
ก็โดนจุดโทษโดนใบแดงแต่ยังไม่เสียประตูนะ ทางฝั่งของเอสโมนาโกเซฟไว้ได้นะครับ
Sort of corner.
โอ้โห
It goes at long last.
โอ้โหลูกนี้ผมพลาดเองเลย
Deadlock broken. Will that be the one that gives them the win?
โอ้โห ผมไม่น่าขอบอลเลย ลูกนี้ผมพลาดจริงๆ ผมทำอะไรวะเนี่ย เรียบร้อย เลย
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he?
เนี่ยผมไปกดขอบอลทำไมแล้ว ก็มา
That's a brilliant goal from a top-class player.
กลางนะแตะยาวไป <laughs> เขาได้บอลได้ยิงเฉยเลย โอ้โห อันนี้ความผิดผม 100% เลยลูกนี้ ก็โดนไป 1-0 นะครับ ยังไงอีกอะ จะโดนอีกปะเนี่ย ไม่ โอเค เซฟไม่ได้ โอ้โห โอ้โห เสี่ยวโดนจริงๆ โอ้โห
That is going to be that.
ก็หมดเวลาไปนะ ครับ
Well, a tale of woe in terms of the scoreline as far as the visitors are concerned here.
โดน ชนะไปนะทางเรนเนสนะครับ 1-0 นะ
Well, Derek, not quite good enough today.
ชนะไปจากความ ผิดพลาดของผมนี่แหละ
Yes, they only lost by one goal, but I never felt they were in control of the game.
ไม่ใช่ริชาร์ดนะ ผมนี่แหละคนเล่นนี่แหละ
A frustrating day all round for the coach to think about for the next time.
โอ้โห ไปขอบอล ตรงนั้นก็ แพ้ไปนะครับ 1-0 ทางฝั่งปารีสก็เริ่มไล่มาแล้วนะ มี 68 แต้มนะครับ ตอนนี้ แต่ก็ยังห่างพอใช้ได้อยู่นะ ก็ปารีสก็ต้องระวังไว้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเจอกับเกม OGC Nice กันต่อเลยนะครับ ก็เล่นไปยาวๆเลยนะ อันนี้ก็เกมที่ 2 แล้วนะครับ ของวันนี้ไป let's go ไปดูเกมกับ OGC Nice กันเลยนะครับ เราก็ได้เล่นซ้ายเหมือนเดิมนะ แรงก็ไม่ค่อยมีนะครับ เล่นในบ้านของทาง เอสโมนาโกนะ let's go
Monaco, they take on Nice live on EA TV.
มาครับผมก็มาอยู่ในบ้านของทางเอสโมนาโกนะครับ
Well, it's always a great pleasure to be here in the Côte d'Azur region.
ชื่อสนามผมก็จำไม่ ได้เหมือนเดิมนะ พบกับ OGC Nice นะครับ
We find ourselves in Monaco
อ๋อ Union Park Stadium น่าจะ
with football action on the menu.
ใช่มั้งผมเห็นตะกี้นะ ที่ขึ้นมา
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson.
มีภารกิจ อะไรบ้างนะ ครับวันนี้ ก็ทำให้ ได้เรตติ้ง 7.5 นะครับ
And we have action from Liga Uber Eats coming right up for you.
ยิงหรือแอสซิสต์ 1 ลูกนะ แล้วก็
It's Monaco up against Nice.
ยิงนอกกรอบ 1 ลูกนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเกมกับทาง OGC Nice กัน
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
เลยนะครับ
Great atmosphere inside the stadium, which is that want to play an attractive brand of football.
Let's go มาเขาก็เปิด เริ่มเกมก่อนนะ ครับ
What more could you ask for?
บนว่าง บนว่างริชาร์ดว่าง สวยครับ จ่ายมาได้ดี ยิงเลยแล้วกัน โอ้โห
There's a keeper on song.
ยิงมุมแคบไปนะรีบยิงไปหน่อยแต่ก็
Well, how did he stop that? That's just unbelievable.
เพิ่งเริ่มเกมมา 3 นาทีนะครับ ก็ขอลองหน่อยแล้วกันนะ แต่ก็เซฟไว้ได้นะครับลูกนี้ มาแล้ว เขามากันอีกแล้ว เอ้ย เขามากันแล้ว อุ้ยจ่ายมาล่าง ดอยเบิร์ก ใช่ไหมเนี่ย ดอยเบิร์ก โอ้โห ลูกนี้
And what a way to silence the crowd.
ปั่นแบบ เรียบร้อยเลย ปั่นเสาสองไปนะ ทางดอยเบิร์กนะครับ ก็โดนนำไปนะครับ เอสโมนาโก 1-0 นะ จากทางดอยเบิร์ก
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
เห็นเขา ล็อกแล้วปั่นเลยนะครับ ลูกนี้
They're so quick to get out from the back, and the movement is good, making for a comfortable finish.
ใช่ไหม ล็อกหนีกอง หลังนะ ครับโอ้โหปั่นเสาไกลเรียบร้อยเลย
It's a really great goal.
1-0
Alex Scott, what can you tell us about that? I don't think he'll be proud of that challenge, and it's left to the referee to decide what happens next.
เอ้า
And the red card has been shown, and that puts a bit of a stain on things.
ทางฝั่ง เขาโดนใบแดงเฉย เลย ฮะ
Well, they're in a great position, but that could change everything.
ผม งง
It's a thoughtless challenge.
เขาไป โอ้โห สไลด์ทำไมมันโดนใบแดงง่ายยัง อ่ะ
So they're making the substitution now.
คือแต่ก็สไลด์เต็มที่นะครับตะกี้แต่ก็โดนใบแดงเพิ่งเริ่มเกมไป10 นาทีเองโดนใบแดงซะแล้ว บนได้ครับบนว่างสวย บอลลัน เข้ากลางมาสักหน่อยลองปั่นดูอุ้ยติดผู้รักษาประตูนะครับลูกนี้
Spectacular save, top-class goalkeeping.
ก็ปั่นไม่ค่อย <laughs> จะดีเท่าไหร่นะครับ ก็ติดผู้รักษาประตูไปนะ ลองเปิดเข้ากลางดูเพื่อนได้ไหมไม่ได้นะครับเขามงไว้ได้ก่อนแต่ยังได้อยู่ครับกองหน้าของทางเอสโมนาโก มาจากเข้ากลางมาวอลลันพลิกตัวได้ยิงเรียบร้อยครับตีเสมอให้กับทางเอสโมนาโกนะเป็น1-1นะครับจากทางวอลลันนะครับ คนนี้นี่ยิงเยอะอยู่แล้วนะในลีกนะครับ ก็ยิงเยอะมากนะครับเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวไปดู
See it again, and he does so well to shift through the defender.
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ยิงเยอะในลีกแล้วกันนะ ครับ ว่าใครยิงเยอะบ้างนะ
Shot away. That's a really nice goal.
ก็ลูกนี้ก็ตีเสมอไปได้นะครับ1-1จากทางวอลลันนะครับ ดอยเบิร์กได้บอลนะครับ ดอยเบิร์กตบเข้ากลางมายังไงได้ยิงโอ้โหเซฟไปได้สวยครับ
Outdone himself with that save.
โอเค โอเค ยังไม่โดนนะยังไม่โดนนำนะตีเสมออยู่1-1นะครับตอนนี้ ก็ได้ยิงนะโกก็ มองขาดแล้วแหละว่าเซฟได้แน่นอนอ่ะก็เป็นลูกเปิดมุมแต่เขาน่าจะเล่นสั้นกันนะครับนั่นไง นั่นไง อุ้ย อู้
And it's a goal!
เรียบร้อยฮะ
Numerical disadvantage.
โดนไป 2-1 นะครับ
Themselves in front.
จากทางใครเนี่ย เอาวิ่งวนอยู่นั่นแหละ
Well, here it is again.
ใครวะเนี่ย
It's a well-delivered ball into the box, and then what a finish.
โอ้โห
That's been hit with such power and pace.
เปิด มายังไงเหมือนจะ
The keeper has no time to react.
เปิดติดนะแล้ว ก็มาเข้า ทางคนนี้นะครับ
It's a brilliant strike.
ได้วอลเล่นะ โอ้โหเรียบร้อยไปนะครับ2-1นะ ก็หมดเวลาไป นะครับทาง
It is the half-time whistle.
OGC Nice นะครับนำอยู่2-1นะ ก็ต้องพยายามชนะให้ได้นะครับถ้าเสมอก็จะเป็นผลเสียกับเรานะเสมอหรือแพ้เนี่ย เพราะว่าทางโอลิมปิกมาร์เซยกับทางปารีสเขาก็จะตามมาเรื่อยๆนะ ไปเดี๋ยวไปดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับว่าจะเอาชนะได้หรือเปล่านะครับ จ่ายขึ้นมาข้างบนโอเคช่องสวยเพื่อน โอเค ยิงด้วยซ้ายโอ้โหยังได้อยู่ยิงเพื่อนวอลลันโอ้โหไม่ถึงบอล โดนเขาประกบไปก่อนนะวอลลันน่าจะใช่วอล
Well, just listen to the crowd.
ลันนะครับได้
They know this is a big chance to equalise.
ยิงลูก นี้ก็ โกเขาก็เซฟไว้ได้นะ เพื่อนจ่ายได้นะครับ เห็นบนว่างแต่ผมไม่จ่ายดีกว่ากลัวล้ำหน้านะครับ เขากลางมาก่อนแล้วกัน โอเคยังได้อยู่ เพื่อนยิง สวยสวยตีเสมอไปเอาบอลดิเราต้องชนะนะเว้ยเพื่อน ก็ตีเสมอไปนะครับ2-2นะจากทางใครวะเนี่ย ผมยังไม่รู้จักชื่อในทีมเลยนะครับรู้จักแค่คน2คนเองนะ กิยอบกับบอลลันแค่นั้นแหละนอกนั้นผมไม่รู้จักนะครับ
Well, here's the replay.
ก็
He's done really well to get his head up and pick somebody out with that cutback.
ตีเสมอไป นะครับลูกนี้ ผมก็ไปสไลด์มา ได้นะ
But there's still plenty to do from here.
ก็ยิงเข้าไป
He hits it so well, though. Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time.
ก็ 2-2นะ ครับ จาก ทางใครเนี่ยฟอ
It's a great strike.
ฟาน่านะโอเคผมจะจำไว้แล้วกันว่าชื่อฟอฟาน่านะครับ มาแล้วโอ้เป็นช่องเลยโอเคดีเขาไม่จ่ายนะครับล่างว่างอีกผมก็ต้องบังแรงก็จะหมดปะโถจะเล่นได้ไหมเนี่ย มาอีกแล้วจะเข้ากลางไปอุ้ยได้ยิงไกลอีกแต่ยังได้อยู่ครับได้อยู่เปล่าทางฝั่งเขาก็ได้อยู่นะ โอ้โหใจมากลาง ได้เซฟ
Well, he should score, of course, but that
เกือบ โดน เราอย่าโดนนำแล้วกันนะครับ ได้ไหมสวยครับริชาร์ด หลบหลบหลบไปหลบไปโอเค มา ขอกระชากเข้ากลางหน่อยโอเคครับได้อยู่ริชาร์ด โอ้โห ยังไงเนี่ยผมไม่มีแรงแล้วอ่ะมันไม่ค่อยพิ้วแล้วอ่ะเพื่อนยิงสวยต้องงี้สิอันนี้ใครวะเนี่ย <laughs> ก็ขึ้นนำอยู่นะครับ 3-2 นะจากทางใครไม่รู้อ่ะ
Well, here we can see it again. He showed outstanding vision to find the perfect cutback, and he makes the finish look so easy.
ผมก็ไม่รู้ นะ ออกมาขวานะ ครับได้ยิงน่าจะจวน
What a good goal that is.
หรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับ ก็ยิงขึ้นนำไปนะ3-2นะครับ โอเคหมดเวลาโอเคก็ชนะไปนะครับ3-2นะทางเอสโมนาโกนะครับ
Yes, Derek, sometimes it takes a while to eventually get the better of the opposition, and that was the case here.
โอเค ชนะก็จะ นำห่างหรือ เปล่า ถ้าเขา ไม่ชนะก็จะห่างขึ้นไป
They kept going, and they eventually got their reward.
เรื่อยๆนะแต้มนะครับ ก็จะได้มีโอกาสได้แชมป์นะในลีกเอิง โอเคดีเลยนะครับ ก็ตอนนี้แต้มเรามีอยู่77แต้มนะครับทางโอลิมปิกมาร์เซยมี69แต้มนะห่างกันเยอะอยู่โอเคยังได้อยู่นะครับมาเกมต่อไปกันเลยนะครับเล่นยาวๆไปนะ เกมต่อไปเหรอเอ้าเราได้เป็นตัวสำรองนะครับ ก็ได้ลงแทนวอลลันนะได้เล่น RF นะครับ อุ้ยเกมนี้ได้เป็นตัวสำรองก็ยังดีนะเพราะความฟิตผมไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวไปเจอเกมกับทางทีมอะไรวะเนี่ย AS เซียนเอเตียนน่าจะใช่นะครับไปเจอกับทาง AS เซียนเอเตียนกันเลยครับ Let's go ได้ลงในนาทีที่64นะนำอยู่ 1-0 นะครับ มาลงใน
There has been plenty of limbering up from substitutes,
นาที ที่ 64เอาอะไรวะเนี่ย
and now both sides will make personnel switches.
อ๋อตะกี้อะไรเต็มจอเลย ลงแทนวอลลันครับ ทำเรตติ้งให้ได้ 6.5 นะครับ แล้วก็ dribbling นะ 30% นะครับ แล้วก็ยิงเข้ากรอบ 2 ลูกนะ ไป เดี๋ยวไปเจอเกมในครึ่งหลังนะครับ ก็ครึ่งหลังนั่นแหละใน 64 นะ นาทีที่ 64 กันต่อเลยนะครับ Let's go จ่ายมา ยังไง เซเตียน ใครเนี่ย คามาล่า จ่ายมา โอเค เพื่อนบังไม่ได้ อุ้ย แต่ก็ได้ยิงเซฟไม่ได้อยู่โอเคครับสวย
Still alive and thumped away.
ดียังไม่โดนนะ มากันอีกแล้ว แล้วผมต้องอยู่ไหนวะเนี่ย มาแล้วฮะ ยังไงฮะ อ๋อ ผมต้องอยู่ตรงนี้นะ โอเค โอเค อุ้ย ได้ยิงไกล โกก็ปัดไว้ได้
And denied by the keeper.
นะครับลูกนี้ โอเค
Impressive.
เราต้องชนะ เราต้องชนะ ตอยล่า อุ้ย พอได้บอล ใจเย็น อย่าโดน ห้ามโดน ห้ามโดน ยิงไกลปะเนี่ย โอเค เซฟได้
Really good reflexes and danger averted.
โอ้โห ห้ามโดน ห้ามโดน โดนยับ ยับเลยหลังจากผมลงมานะ
Time is not on their side.
โดนยิงแต่
This corner could help their prospects as they look for an equaliser.
ก็ยัง ไม่เป็นประตูนะ ครับทางฝั่งเซเตียนนะครับ ริชาร์ดแทงไปกลาง เพื่อนล่าง เพื่อนว่าง ไม่ใช่เพื่อนล่าง ยิง โอเค สวยๆไปลูกนี้ สวยครับเพื่อน ชื่ออะไรเอ่ย อยากรู้ชื่อจัง จำชื่อไม่ได้ <laughs> ก็ขึ้นนำไปนะครับ เป็น2-0นะ จากทางไข่ไปเนี่ย เอ้า
Well, here it is again.
อะไรวะ
The through ball is
ก็เป็นช่องโล่งๆเลยนะลูกนี้เบอร์
and then
9ด้วยเพื่อน
goes for power and
ยิงโอ้โห เน้นๆเลยลูกนี้ครับ
there's no
ยิงอย่างแรงเลย
what a great finish.
ได้ประตูแน่นอนนะลูกนี้ ริชาร์ด หลบมาก่อน1คน ก็จะหลบไปอีกคน ไม่ได้หลบ คืนหลังมาเพื่อน กลางว่าง สวย โอเค 3-0 ไปเลยนะครับ เกมนี้ ก็ทางเอสโมนาโกขึ้นนำอยู่3-0นะ โอเค ชนะชัวร์ๆแล้วแหละ นาทีที่ 80 กว่าแล้วนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย บอยบัวเบดู
Well, just look at how poor the defending is here.
อ่ะบอยดู
But I have to say, it's still a very
จิ้งจกร้องด้วย บัวดูนะ น่าจะใช่
really
ก็ยิงเข้าไปนะครับลูกนี้ 3-0 ไปนะ ก็น่าจะชนะ ไม่น่าจะแหละ ชนะชัวร์ๆละเกมเนี้ย ก็จะทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะครับ ทางโอลิมปิกมาร์เซยกับปารีสนะ มาอีกแล้ว เซเตียนทดเวลา2นาทีนะครับ จะยังไงฮะ แต่เขากลางมาแล้วยังไงครับ อุ้ยเป็นช่อง เอาแล้ว ได้ยิงโอเค โกปัดไว้ได้ สวยทดเวลา2นาทีนะ ตอนนี้กินเวลาไป1นาทีแล้วนะครับ ยังไม่กินดิ ก็ผ่านไป1นาทีแล้วนะ แต่โกก็เซฟไว้ได้นะครับลูกนี้ ก็หมดเวลาไปนะครับ ทางเอสโมนาโกก็เอาชนะไปได้นะ ที่ 3-0 นะครับเรา
Well, Derek, what a good performance that was.
ก็แอสซิสต์
They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
ไป1 แอสซิ สต์นะให้ทาง บอยดู หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ครับ
That was a really good
ก็เอาชนะไปได้นะเกมนี้
today.
ก็จบไปทั้ง 3 แมตช์แล้วนะครับ ตอนนี้ตารางคะแนนนะ ทางเอสโมนาโกนะครับ ก็มี 80 แต้มเลยนะครับ ห่างจากโอลิมปิกมาร์เซยอยู่ 10 แต้มนะ แล้วก็ปารีสอยู่ 9 แต้มนะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่สิ ไม่ใช่ 9 แต้ม 11 แต้มสิเอ้ย ถ้าเราชนะอีกนัดนะครับ ก็เราก็จะมี 83 แต้มแล้วนะ ผมไปคิดมาละ ก็ทางโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ ถ้าอีก 4 นัดชนะ เขาก็จะมี 82 แต้มนะ แต่ถ้าเราชนะนัดต่อไปเนี่ย เราก็จะมี 83 แต้ม เราก็จะน่าจะได้แชมป์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู EP หน้านะว่าจะได้หรือเปล่า ก็น่าจะได้ชัวร์ๆแล้วแหละ แต้มห่างขนาดนี้ มา ก็สำหรับ EP นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกัน EP หน้านะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ